สมกันอีหลี ขี้เนากับโลงผุยกมือสาธุเบิ่งสู่ปอนไทยหน่วยฝ่ายผูกแขนมัดแน่นอวยสวยให้ไปได้สวยให้ได้สุขี มีลูกมีหลานก็ให้สอนมันแน่ อย่าสัวคือแม่ มักลอยมักลี ขี้ตัวใดพอ แนวบ่มักดี เว้นกรรมเทื่อนี้บ่อโหสิกรรม
อันนี้ให้ดูเพราะว่า มีคนว่าข่อยนี่ กับเมียข่อยใช้ชีวิตแบบ ทิ้งขว้าง คนเลยอยากให้เห็นว่าอีกมุมหนึ่งข่อยข่อยก็รักษา ในฮะข่อยใส่ของเก่าข่อย แต่ข่อยบ่เคยถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ในเมื่อเพิ่นว่าถ้าเขาก็จะถ่ายทอดให้เบิ่งโลด ตรงไหนเมียอีกบ่เนี่ย อืม ไหน เพราะมันสิแตกข้างเดียวข่อยสิเว้าให้ฟังนะพี่น้อง ข่อยเอาไปไว้ ตากแดดอยู่นอกบ้าน ข่อยจอดไว้ตากแดดอยู่นอกบ้านที่กินมันทนคือหยังเนี่ย บ้านนี้มันทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมทั้งหยังทั้งฝนทั้งแดดทั้งลมไม่ได้อ้าซื่อๆอันนี้ให้ดูเพราะว่า มีคนว่าข่อยนี่ กับเมียข่อยใช้ชีวิตแบบ ทิ้งขว้าง คนเลยอยากให้เห็นว่าอีกมุมหนึ่งข่อยข่อยก็รักษา ข่อยจอดไว้ตากแดดอยู่นอกบ้านที่กินมันทนคือหยังเนี่ย บ้านนี้มันทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมทั้งหยังทั้งฝนทั้งแดดทั้งลมไม่ได้อ้าซื่อๆอันนี้ให้ดูเพราะว่า มีคนว่าข่อยนี่ กับเมียข่อยใช้ชีวิตแบบ ทิ้งขว้าง คนเลยอยากให้เห็นว่าอีกมุมหนึ่งข่อยข่อยก็รักษา